อ่าสวัสดีครับ นี่นะครับวิดีโอม้วนที่สองแล้วนะฮะ เราได้เรียน if clause กันไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาเป็น part นะครับเกี่ยวกับการวิเคราะห์คำศัพท์นะครับ เรื่องที่จะสอนวันนี้ก็คือเรื่อง affix นะครับ affix เนี่ยนะครับ จะประกอบด้วย สอง ส่วนด้วยกันก็คือ หนึ่ง นะครับ prefix นะครับ สอง นะครับคือ suffix นะครับ เราไปดูกันนะครับว่า prefix และ suffix เนี่ยนะครับคืออะไรนะครับเริ่มต้นจาก prefix นะครับ pre เนี่ยนะครับ prefix เรามาดูกันนะครับ fix เนี่ยนะครับแปลว่าเติมนะครับ fix เนี่ยแปลว่าเติมนะครับ pre เนี่ยแปลว่าก่อนนะครับ prefix ก็คือนะครับคำที่เติมข้างหน้านะครับ แล้วทำให้ความหมายเปลี่ยนไปนะครับคำที่เพื่อนๆพบบ่อยนะครับก็คือ im in er และก็ un นะครับ im in er แล้วก็ un เนี่ยนะครับ ทั้ง สี่คำนี้เนี่ยจะมีความหมายแปลว่าไม่นะครับ หรือแปลว่า not ในภาษาอังกฤษนะครับเอามาดูเริ่มดูคำศัพท์กันนะครับ เพราะฉะนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ prefix นะครับก็คือนะครับคำที่เติมข้างหน้านะครับ และมีหน้าที่ในการเปลี่ยนความหมายแต่ไม่มีการเปลี่ยนหน้าที่ของคำนะครับ เอามาดูตัวอย่างกันนะครับคำที่หนึ่งคำว่า regular นะครับ regular เนี่ยแปลว่าปกตินะครับ เมื่อเราเติม irregular นะครับแปลว่าอะไรฮะ irregular ก็แปลว่าไม่ปกตินะครับ regular แปลว่าปกติเป็น adjective นะครับ irregular ก็แปลว่าไม่ปกตินะครับ สังเกตว่าความหมายเปลี่ยนจากปกติเป็นไม่ปกตินะครับ แต่หน้าที่ของคำจาก adjective ก็ยังเป็น adjective เหมือนเดิมนะครับ ดูต่อนะครับคำต่อไปนะครับ proper นะครับ proper proper เนี่ยแปลว่าเหมาะสมนะครับ เพื่อนๆลองเติมคำว่า im ลงไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ จากเหมาะสมก็จะเป็นอะไรครับ เป็นไม่เหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้น proper ก็จะเป็น improper นะครับ proper เป็น improper นะครับ เพราะฉะนั้นจากเหมาะสมก็กลายเป็นไม่เหมาะสม ต่อมานะครับ ก็ยังสังเกตนะครับว่าจาก adjective ก็ยังเป็น adjective เหมือนเดิมนะครับ แต่ความหมายของคำนี้เปลี่ยนไปนะครับ ต่อมานะครับคำว่า possible ที่แปลว่าเป็นไปได้นะครับ เราเติม im ขึ้นไปข้างหน้าเนี่ย จาก possible ก็เป็น impossible นะครับ จากเป็นไปได้ก็กลายเป็นเป็นไปไม่ได้นะครับ ดูตัวต่อไปนะครับ visible visible แปลว่าอะไรฮะ แปลว่ามองเห็นได้นะครับ เราเติม in เข้าไปข้างหน้าเนี่ย เป็น invisible ก็คือไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ หรือบางครั้งก็อาจจะแปลว่าล่องหนนะครับ มีทริคอยู่นิดนึงนะครับ สังเกตว่าถ้าเป็นตัว P เนี่ย เราจะใช้ im นำหน้า แต่ถ้าเป็นตัว R เนี่ย เราจะใช้ er นำหน้านะครับ เช่นคำว่า regular นะครับ regular เนี่ยสังเกตว่าเป็นตัว R นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเติมเนี่ยตัวแรกถ้าเป็นตัว R เนี่ยนะครับเราก็ใช้ er ก็เป็น irregular นะครับ proper proper เนี่ยเป็นตัว P นะครับเป็นตัว P เราสังเกตว่าถ้าเป็นตัว P เนี่ยเราใช้ im ก็เป็น improper นะครับ possible possible เนี่ยเป็นตัว P นะครับ เวลาเราเติมก็เลยเป็น impossible นะครับ ที่เหลือเราก็เติม in ไปนะฮะ แต่ก็แล้วขึ้นอยู่แล้วแต่คำศัพท์นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดนะครับ Prefix นะครับ เราใช้เติมข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราจำมันได้พวก im in er un เนี่ยเหล่านี้เนี่ยนะครับ จะทำให้น้องๆเนี่ยไม่ต้องท่องศัพท์เยอะนะครับ ใช้ Prefix เนี่ยเข้าไปช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมบางคนถึงจำศัพท์ได้เยอะนะ เพราะว่ามีเทคนิคต่างๆนะครับ ในการจำศัพท์นะครับ ต่อมาหลังจาก Prefix แล้วนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ Suffix Suffix นะครับ suff เนี่ยนะครับแปลว่าข้างหลัง fix แปลว่าเติมนะครับนะครับเพราะฉะนั้น suffix ก็คือนะครับคำที่เติมไปข้างหลังนะครับนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว suffix เนี่ยเติมข้างหลังความหมายมักจะไม่เปลี่ยน แต่หน้าที่ของคำเปลี่ยนนะครับ เช่น noun เนี่ยไปเป็น adjective หรือว่า adjective นะฮะไปเป็น adverb นะครับ แต่ความหมายเนี่ยมักจะเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ suffix จะช่วยอะไรเรานะครับ suffix จะช่วยวิเคราะห์นะครับ ว่าคำที่ว่านั้นเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ เป็น noun เป็น adverb เป็น adjective นะครับอ่ะเรามาสังเกตกันนะครับคำพวก ity tion ness เนี่ยคำพวกนี้เนี่ยมักจะนะครับแสดงถึงการเป็นคำ noun นะครับ อีกครั้งนึงนะครับ ity tion ness พวกนี้มักจะแสดงคำเป็นคำ noun นะครับ able full less al นะครับ able full less al พวกนี้เนี่ยมักจะแสดงนะครับถึงการเป็น adjective นะครับ able full less al นะครับ แล้วก็ Ly เนี่ยมักจะแสดงการเป็น adverb นะครับ ยกเว้นบางคำนะครับ เช่น lovely friendly นะครับ จะเป็น adjective นะครับ lovely friendly เนี่ย lovely แปลว่า น่ารัก friendly เนี่ยแปลว่าเป็นมิตรนะครับ ยกเว้น lovely friendly เนี่ยจะเป็น adjective นะครับ ฉะนั้นคำที่ลงท้ายด้วย ly เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น adverb นะครับ เพราะฉะนั้น suffix เนี่ยจะบอกหน้าที่ของคำว่าเป็นอะไรได้บ้างนะครับ full เนี่ยนะครับจะมีความหมายว่าเต็มไปด้วยนะครับ less เนี่ยแปลว่าปราศจากหรือไม่มีนะครับ able เนี่ย able เนี่ยแปลว่าจะมีความหมายว่าสาบะสามารถแฝงอยู่นะครับ อ่าเรามาดูตัวอย่างนะครับ เราเจอคำแรกนะครับ workable workable นะครับ workable เนี่ยถ้าสังเกตแล้วเนี่ยนะครับ ลงท้ายด้วยอะไรครับ ลงท้ายด้วย able เพราะฉะนั้นลงท้ายด้วย able เนี่ยเป็นคำอะไรครับ เป็น adjective นะครับ ดูต่อนะครับ teachable นะครับ ลงท้ายด้วยอะไรครับ able นะครับ ตามกฎเมื่อกี้เนี่ยก็ควรจะเป็น adjective นะครับ ity impurity นะครับ impurity นะครับ ลงท้ายด้วย ity เป็นอะไรครับ เป็นคำ noun นะครับ goodness ลงท้ายด้วย ness ครับ ลงท้ายด้วย ness เป็นอะไรครับ เป็นคำ noun นะครับคำต่อไปนะครับ frequently นะครับ frequently ลงท้ายด้วยอะไรครับ ly ครับ เป็น adverb ต่อไปครับ happily happily นะครับ ลงท้ายด้วยอะไรครับ ly ครับ เป็น adverb สังเกตดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ดูต่อมานะครับ แล้ว suffix เติมแล้วเป็นอะไรครับ ดูคำนี้นะครับ punctual นะ punctual แปลว่าตรงต่อเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเราเติม ity เข้าไปด้านหลังเนี่ย มันจะเปลี่ยนนะครับจาก adjective เป็น noun มันจะเปลี่ยนจาก adjective เป็น noun เพราะ ity เนี่ยเป็น suffix ที่เติมแล้วทำให้หน้าที่ของคำเปลี่ยนนะครับจาก adjective กลายเป็น noun หรือคำว่า good เนี่ยแปลว่าดีนะครับ ความดีภาษาอังกฤษใช้อะไรครับ goodness เพราะฉะนั้นเติมคำว่า ness เข้าไปด้านหลังนะครับ ก็เปลี่ยนหน้าที่นะครับจาก adjective กลายเป็น noun goodness เห็นไหมครับ ต่อมานะครับ kind นะครับแปลว่าใจดี ความใจดีภาษาอังกฤษเรียกอะไรใช้ใช้อะไรครับ kindness นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับ ถ้าเราสามารถรู้นะครับ หรือจำนะครับ เกี่ยวกับ suffix ได้เนี่ย เราก็สามารถจะระบุหน้าที่ของคำอย่างคร่าวๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราเรียนอะไรไปบ้างนะครับ เราเรียน prefix suffix นะครับ สรุปอีกครั้งนะครับ prefix คือคำที่เติมด้านหน้านะครับทำให้ความหมายเปลี่ยนนะครับ แต่หน้าที่ของคำก็ยังคงเหมือนเดิม noun เป็น noun adjective เป็น adjective adverb เป็น adverb นะครับ แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ และ suffix คือคำที่เติมข้างหลังนะครับ และทำให้หน้าที่ของคำเปลี่ยน แต่ความหมายมักจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ เช่น good เป็น goodness นะครับ จาก adjective เป็น noun นะครับ แต่ความหมายก็เกี่ยวกับนะครับว่าดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ